สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและช่องของผมอีกนะครับ วันนี้ผมจะมาพับจรวดเท่ๆกันนะครับ ใช้กระดาษขนาด A4 สีอะไรก็ได้นะครับ ขั้นแรกพับครึ่งนะครับ กางออกนะครับ และพับมุมบนลงมาให้ประกบกับเส้นกึ่งกลางนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ พับข้างนี้เดี๋ยวนะครับ ต่อมากางออกนะครับ และพับด้านข้างนะครับ โดยที่พับเฉียงให้ตรงรอยกับเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พับอย่างนี้นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ จากนั้น เมื่อเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ พับเก็บเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นต่อมาพลิกกลับนะครับ และพับลงมาเยอะเลยนะครับ ลงมาประมาณหนึ่งเลยนะครับ ให้เหลือที่ตรงนี้ไว้ประมาณ 3-4 เซนนะครับ จากนั้นต่อมาพลิกกลับนะครับ และพับ เหมือนขั้นตอนแรกเลยนะครับพับมุมบนลงมาเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับ ให้ตรงรอยกับเส้นกึ่งกลางนะครับ ตามรอยเลยนะครับ พับสองข้างเหมือนเดิมเลยนะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับ ด้านบนนะครับพับมุมบนลงมานะครับ ประมาณ3 เซนนะครับ พับลงมาเลยนะครับ ต่อมาพับเก็บนะครับ และพับปีกลงมาประมาณหนึ่งเลยนะครับพับลงมาเยอะหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ทำทั้งสองด้านเช่นเดิมเลยนะครับ ด้านนี้เราไม่ต้องกะเอาได้นะครับโดยการทาบกับ ข้างแรกนะครับ จะได้เท่าๆกันนะครับ ต่อมากางปีกออกก่อนนะครับ เราจะพับตรงตูดนะครับโดยการพับเฉียงนะครับ ให้ตรงรอยกับเส้นตรงนี้นะครับให้ประกบกันนะครับ จากนั้นกางออกและ กางออกหน่อยนึงแล้วใช้นิ้วดันเข้าไปและพับเก็บนะครับ
เรือขนาดนี้ เรือขนาดนี้
ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราจะตัดส่วนปีกนะครับ โดยดูจากเส้นตรงนี้นะครับให้ระยะห่างประมาณ 1-2 เซนนะครับ และตัดนะครับ
แทงไม่ถูกเลย ลึกแทงหลัง
ตัดไม่ต้องลึกมากนะครับ
แทงไม่ถูกว่ามันลึกเลย
โอเคนะครับ จากนั้นกางปีกลงนะครับ และพับตรงที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ พับมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับจรวดของผมนะครับ สวยงามและเท่มากเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตการร่อนให้ดูนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการร่อนให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้เห็นไหมครับ ตรงและร่อนไกลนานมากเลยนะครับถ้าเอาจริงๆนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไอซ์และช่องของผมลาไปก่อน สวัสดีครับ